ครูสู้ชีวิตพยายามพูดหน้าเสาธงให้นักเรียนฟัง เอ่อ อันนี้ห้องประชุมไม่ใช่เหรอ เออ เออโอเค หน้าเสาธง
ตอนนี้อยู่ช่วงใกล้สอบใครชวนเราเล่นเกมไม่ออกอ่านหนังสือแล้วพักกินไส้กรอกไฟนอนข้อสอบระวังโดนไล่ออกออกจากเกมที่มันยั่วยุและอ่านหนังสืออย่างมุทะลุ
โอ้เสียงดัง เออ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  อืม
กลับบ้านผันเสียงมันยุกถ้าตื่นตอนเช้าน้องชายจะลุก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 ออกจากที่นอน
เออ เออเอา ตื่นตอนเช้าน้องชายจะลุกนะนักเรียนนะ
ขี้เกียจเหมือนหมูสุกรอ่านหนังสือทุกบททุกตอนเอามาตรงนี้มาเพื่อได้พรสอบได้ดีจากเลี้ยงปีโป้พาไปทะเลดูปลานีโม่สอนคมกิจเหมือนมีดอีโต้ถ้าไม่ตั้งใจจะได้เกรด zero
อืม อืม อ่าฮะ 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 ซีโร่
อยู่เวียดนามเขาเรียกไส้ก้อนเอชิยุงเขาเรียกใบก้อนสิงคโปร์มีเงินไลออนขอให้โชคดีการสอบ
ใบก้อน ใบก้อนก็มา
final ให้ได้เกรดสี่ให้ได้เกรดสี่ไม่ว่าตาโตหรือจะตาตีอย่าบอกไม่อาจจะไม่มีเวลาซึ่งถ้าไม่อาจจะไม่มีปัญญารับผิดชอบรับผิดชอบตอนทำสอบก็ให้รอบคอบสอบได้ดีผู้ปกครองชอบขอให้นักเรียนสอบได้ทุกรอบ
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าโป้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 
ครูเราดีรัวสอบ final ทั้งทีคะแนนครั้งนี้เราดีชัวร์การสอบเรามีใจวิชาอะไรไม่มีกลัวขอให้โชคดีมีชัยขอให้โชคชัย
โอเค ไม่มีกลัว มีชัยขอให้โชคชัยมีวัว
มีวัว
จานมันเถื่อน จานเถื่อนชิบหาย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัต แล้วก็วันเสาร์เมามีมเนี่ย ปะ เมื่อผมอินกับเพลงมากเกินไป เป็นครั้งแรกที่ขอออกบ้างนะครับ อ่าเดปาซิโต
Anamito, Anamanatasparato, Amica.
โอเค มันทำอะไร ไอคนนั่งข้างนะครับหันมองทำอะไรมันทำอะไรเนี่ย ไมครับโลกแห่งปืนงั้นหรือไม่ใช่ กูตกใจเลยดีเนี่ย คิดว่ารอดแล้วเหรอ อ่า ช่วงนี้ไมครับมาบ่อยแฮะ
โอ้ย
ว้ายเขียวปิดเลย
โอเค ภาษาไทยหรือเปล่า
โอ้ย
ว้ายเขียวปิดเลย
ภาษาอะไรอ่ะ ภาษาอะไรเนี่ย
โอ พี Anime ในชีวิตจริง เราจะลงคลิปให้ได้เลย โอเค <laughs> โอเค ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ โอพีเรื่องนารูโตะนะครับดักแก่ไหมใครทันบ้างอ๋อใครทันบ้างโรตีสายไหมยุคเก้าสิบเคยหยอดเหรียญอ่าเหรียญบาทตอนนี้ต้องหยอดเหรียญละสิบละอืมผมเคยนะครับน่าจะตอนช่วงผมอยู่อนุบาล น้องๆทุกวันนี้มันมีอยู่หรือเปล่าไอโรตีสายไหมเนี่ย เอ่อ อ้าวตบลงตบลงฮึบ ได้แปดอัน สิบบาทได้แปดอันเนี่ยแต่ก่อนผมรู้สึกว่าจะสามบาทมั้ง ถ้าช่วงผมอยู่อนุบาลอ่ะแล้วก็มันจะมีส้มตำถุงส้มตำถุงละบาทสองบาทเนี่ยผมจำไม่ได้ ครั้งที่แล้วไม่ทันครั้งนี้ต้องทันละโอเค
คือมันเป็นคนที่ซื้อ iPhone ใหม่เยอะมาก
อืม
แต่ก็ยังทนใช้สายชาร์จอันเดิมซ่อมแล้วซ่อมอีก
โอเค
ผมเลยถือโอกาสไปช็อปเพื่อไปซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์
อ่า อืมฮึ
และผมก็ได้มันมา
มันก็คือ
ผ้าเทปสุดเหนียวติดด้วยโบ
แล้วไง ไปซ่อมสายใช่ไหม
เราจะต้องออกคลิปให้ได้รอบที่สี่ครับขอออกหน่อยนะครับเมื่อเล่นแมปผีใน Roblox
สามล้านนะพี่โจน
อืมสามแล้วนะพี่โจน
เจอกันวัยรุ่น
อือฮึ
มาอย่างโจร ไปอย่างโจร
โอ้ เฮ้ยทำไมผมไม่เคยดู ดังหรือเปล่าเรื่องอะไร ฝึกปอดครับ easy มันคืออะไรอ่ะ ติ้งแตงแลบ โอเคอ่าอ้าว มันคืออะไร หรือว่าห้ามขำ หรือให้กั้นหายใจ ยิ่งดูยิ่งไม่เก็ต แต่ไม่รู้อะไรผมก็จะดู อะไรอ่ะ เมื่อผมลืมฟังแผ่นเสียงให้จบ
ยอมรับตรงตรงเลยว่า
มาบ่อยนะแบบเนี้ย ขอออกเถอะครับพี่ชีวาว
เฮ้ยพี่พี่ครับพี่ครับ ฟังฟังเพลงอะไรครับผม
อืม
เอ้าแล้วจะเสือกทำไมอ่ะ
อ้าว
มึงเสือกทำไม
เออ
ฟังอะไรก็เรื่องของกูไงโทรศัพท์กูกูซื้อมา
เออ
เอาพี่
เพลงกูจะฟังอะไรก็เรื่องของกูไม่ต้องมาเสือกฟังตามกูหรอกกูอยากฟังอะไรก็เรื่องของกู
เออ เออ เออเทสดีไหมล่ะมึง <laughs> เลยตอนสุดท้ายคืออะไรเนี่ย ขอออกหน่อยผมส่งครั้งที่สิบห้าแล้วไม่ได้ออกเลยอ่าโอเค โอเค red alert มาเลย ส่งครั้งที่สามรอบที่สองยังไงวะ <laughs> เราชอบคีไม่ได้เลยโอเค เดี๋ยวอ่านอ่านเม้นก่อน แหกกฎฟิสิกส์ฟิฟิฟิสิกส์ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากโอเคโอเคโอเค โอเค <laughs> เฮ้ยมันทำได้ด้วยเลยวะ มันกระเด็นไกลขนาดนั้นเลยเหรอขอออกหน่อยครับ โอเค
I hope Adrian has a good Christmas. I hope Adrian has a good Christmas.
Fuck off.
I hope Adrian has a good Christmas.
I want to take a pic.
Fuck off.
I hope Adrian has a good Christmas.
อธิบายหน่อยก็ได้นะแบบนี้ผมงง งง ผมว่าพี่ต้องชอบฮ่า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 อ่าไททันเพศหญิงใช่ไหมเนี่ย แล้วไฟไฟกล้องไอ้โคตรน่ากลัว เชี่ยน่ากลัวใช่ไหม เออนี่น่ากลัวแล้วไททันเพศหญิงแล้วดูท่ายืนนะ ไม่ใช่ตอนนี้แล้ว นี่ โคตรน่ากลัว เออส่งครั้งที่สองครับโอเคโอ้โดนตะกี้ไปไม่ไหวเลยว่ะ เดี๋ยวอีกอีกสักอันแล้วกัน
Oh my God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God, it's Albert Einstein. Oh my God. Dude, you're Albert Einstein.
I'm sorry, what do you want?
You're Albert Einstein.
Okay.
Einstein, oh my God, man.
อืม รู้สึกว่าไททันเพศหญิงจะเอาเสียงฮาผมไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะอีกสักอันอยากลงครับไม่ได้ลงนานแล้ว อืมอืม
แดกเหี้ยอะไรให้เลอะปากไอ้สัตว์เย็ดแม่
<laughs> เออไม่เลอะปากกูเลอะทั้งหน้าพอใจยังไททันได้พากวิญญาณผมไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยใครยังไม่ไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด sub นะครับกดได้ เอา หกพัน ไลค์ไปเลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเจ ก็ รู้สึกว่าเขายังไม่วางขายนะแว่นรุ่นนี้นะครับอันนี้เขาออกใหม่ห้ารุ่นของ OPHTUS นะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่น Falcon นะครับ ขามัน เป็นสแตนเลสอะ ยังไงก็ไม่หักอือฮึแล้วก็รู้สึกว่าจะ มีคนมาขายของช่วยแล้วนะครับ ไปจริงละ